ก็สวัสดียามเช้าอีกครั้งนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับ ฝนฟ้านะครับ ก็ช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นพายุเข้านะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อคืนก็ทั้งคืนนะครับ แต่ก็ไม่ตกหนักนะครับ แต่ก็มาเรื่อยๆนะครับ ผมเองก็อยู่ในรถนะครับ นอนตรงนี้แหละครับเมื่อคืน ที่นอนนะครับ เพิ่งจะเก็บไปนะครับ นอนข้างถนนนะครับ นี่แอบรถนอนข้างถนนนะครับ รถสายนี้ไม่ค่อยมีรถวิ่งเท่าไหร่นะครับ คืนก็จะเงียบ นี่หน้างานของเรานะครับ ก็ติดถนนเลยนะครับ ฝนก็จะมาวันนี้น่าจะทั้งวันอีกวันนะครับ ไม่รู้พายุจะเข้ากี่วัน ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่ก็สระลูกแรกนะครับ ต้นไม้ก็ยังอยู่คงเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ได้ล้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกข้าวฝั่งโน้นก็จะเป็นไร่มันนะครับ รอบๆพื้นที่ก็จะเป็นที่โคกนะครับ เดี๋ยวฝนตกมาแบบนี้ก็อาจจะแฉะนะครับ ดินเหนียวลื่นนะครับ นี่เลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมหน้างานของเรานะครับ ก็จะขุดได้อยู่นะครับ ไม่มีปัญหา เพราะว่าฝนตกไม่หนักนะครับ โอเคนะครับ รายงานพยากรณ์อากาศเช้าวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 พิกัดก็อยู่ที่บ้านสว่างพัฒนา อำเภอปราสาท ตำบลตานี อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ สภาพอากาศยามเช้า 7 โมงนะครับ อยู่ในรถออกไปไหนไม่ได้เลย เมื่อวานก็อยู่ในรถทั้งวันนะครับ เพราะว่าไม่มีกระทง ไม่มีกระท่อมอะไรเลยนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ รถวิ่งผ่านนะครับ ก็โอเคนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ ช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้เช้านี้ สวัสดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ